สวัสดีค่ะ เอากองอัดเองปล่อยเลยเนาะค่ะเนาะเอาแบบม่วนๆเออว่าน่ะพามากินกาแฟนะคะมา อากาศก็หนาวเนาะค่ะเนาะ อากาศหนาวฝนตก ฝนตกหลินมัดมือเลยค่ะดังเงินนี่มา กาแฟดำค่ะ อืม ชื่นใจค่ะไม่แห้งขนาดเลย ฝนตกอยู่ดีพันแดดออกหน่อยนึงบ่ฮอดสองนาทีแล้วค่ะ แดดก็พันเหี้ยแล้ว <laughs> อันนี้เอ้ยตุ๊กตายังใช้เรื่องอัน สภาพอัน ภูมิอากาศให้ฟังเนาะค่ะเนาะ เอ้ยก็ว่าน่ะออกไปซื้อขนมปังเลยค่ะมื้อนี้ มื้อนี้ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งอ่ะซื้อหนึ่งไม่ซื้อสองแถมหนึ่งค่ะ ตรงมันเป็นอัน มันมีเฉพาะสองอันสองมื้อต่ออันอาทิตย์เนาะค่ะนะคือวันอังคารกับวันพฤหัส เพิ่นสิขายซื้อสองแถมหนึ่งค่ะ บ่แม่นซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเด้อค่ะซื้อสองแถมหนึ่ง แต่ก็เลยอันก็บ่ได้รีบดอกก็เพราะว่ามัน ของเอยก็ยังอยู่แถวอันสองแถวเต็มเลยก็เลยอัน คิดว่าบางทีถ้าว่าฝนตกหนักๆก็ มันชื้นแฉะเนาะค่ะเนาะมันออกยากว่างั้นเถอะปะ แฟนเอ้ยพันอันไปท่าเรือค่ะมื้อนี้เพิ่นเอารถไป ไปได้สักชั่วโมงกว่าแล้วล่ะค่ะทีแรกว่าน่ะบ่ไป วันนี้นั่งไปนั่งมาแล้วโอ้เฮาน่ะไปว่าเพิ่นอัน ก็ตามประสาเพิ่นเนาะค่ะเนาะผู้ชายเพิ่นก็ ไปคุยกับหมู่ตามอันอันนั้นเพิ่นนั่นแหละค่ะถ้าว่านั่งอยู่นำเหือนเพิ่นฝนตกหมดมื้อเด้อค่ะมื้อนี้ มันก็เลยเป็นอันแฉะๆว่างั้นเถอะปะ เพิ่นก็เลยไปเอายาเฮ้ยอันตุ๊กตาอยู่นำร้านยายาหมอเพิ่นสั่งมาเฮ้ยไปเอามาเรียบร้อยแล้วค่ะมันเป็นยาเบาหวานมาสองกล่องเพราะอันกล่องเก่าอันเหลืออยู่แผงนึง แล้วก็ยาฉีดเอ้ยมีอยู่ต่างหากก็เพิ่นว่าอันถ้าตัวบ่อยากออกไปก็เหลือก็ อยู่เหือนก็แล้วแต่เพิ่นว่าเพิ่นก็เลยไปเอ้ยก็เฮ็ดขนมปังเฮ้อ ไปแล้วเพิ่นเห็นบอกว่าถ้าว่ามัน <coughs> บางเทื่อถ้าฝนตกมันยังคนบ่ค่อยไปเนาะค่ะเนาะท่าเรือ คนก็ขี้คร้านเนี่ยค่ะ <laughs> แต่ว่าอันแต่ว่าหมู่อันที่เพิ่นเป็นอันคนเบิ่งอันคนอันนั้นเพิ่นไปคุมื้ออยู่ค่ะ เพราะว่าถ้าบ่มีคนหลายเราก็น่ะกลับก่อนเพราะว่าบ่ได้อยู่ฮอดอัน สามโมงสี่โมงอะไรส่ำนี้นะคะปกติเพิ่นสิมาช่วงนั้น ก่อนรถติดนี่ก็ประมาณสองโมงครึ่งก็ออกแล้วเนาะค่ะเนาะออกจากท่าเรือ ก็ เพียงฮอดเฮือนก็ประมาณสี่โมงกว่าๆว่างั้นเถอะสี่โมงหรือห้าโมงว่างั้นเถอะ คำว่าอยู่เฮือนเพิ่น ก็บ่ตีเพิ่นดอกเนาะจักในเอ็ดตะเหลือว่างั้นเถอะไป ก็คอมพิวเตอร์ก็เบิ่งก็ถ้าเบิ่งได้ก็บ่คักเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าเพิ่นก็มีงานเอ็ดของเพิ่นกระจุกกระจิกก็มันก็ผ่อนคลายไปค่ะก็จะก็นั่งอยู่กับเอ้ยตุ๊กตาก็ ต้มกาแฟกินเนาะค่ะเนาะแบบนี้เนาะค่ะเนาะ เอ้ยก็เสื้อเสื้ออัน กันฝนแล้วเด้อค่ะมื้อเช้านี้ บัดนี้ฝนอันมาลงอันแห้งๆอะนะคะเมื่อกี้นี่ ก็เลยอันเสามาพันอยากหนาวข้างนอกมันหนาวหรือว่าเอ้ยเป็นคนขี้หนาวก็บ่รู้เนาะค่ะเนาะ ก็เลยถอดเสื้ออันกันฝนออกก็เลยมานั่งอ้าต้มกาแฟก่อนว่าถ้าว่ายังบ่ได้ออก พอดีช่วงนี้ก็ฝนก็ปล่อยๆหน่อยนึงล่ะค่ะ มันก็บ่ได้หยุดแดดพันเหี้ยแดดพันเหี้ยไปซะ ถ้าแดดออกก็เป็นอากาศสดชื่นเลยค่ะทางอัน ทางเฮือนเอาตุ๊กตาเนี่ยถ้าแดดบ่ออกก็เป็นนั้น เป็นอากาศซิเลยเป็นอากาศอันครึ้มๆเนาะค่ะเนาะมันครึ้มหมดมื้อว่างั้นเถอะปะ ครึ้มฝนตกหลิน ก็เลยมาต้มกาแฟแล้ว มากินนั้น ของว่างนิดๆหน่อยๆค่ะกินแล้วแบบนี้ก็เลยมานั่งอันอ่ะอัดกาแฟบ่เนาะอัดอัดอันคลิปกินกาแฟเนาะค่ะเนาะก็ เพราะมันเป็นสไตล์เอ้ยว่างั้นเถอะปะกินกาแฟอันกระจุกกระจิกนำก็เลย เจอนึงก็อยากออกเจอนึงก็บ่อยากออกค่ะ บ่อยากเปียกเรื่องของเรื่อง อากาศมันเย็นอยู่ก็เลย เบิ่งซะก่อนค่ะถ้าว่ามัน <coughs> บ่ตกแหงหลายเอ้ยก็นาน เอ้ยก็น่ะออกไปอยู่ว่างั้นเถอะปะออกไปย่างให้มัน ได้อากาศอันโอโซนดีๆเนาะค่ะเนาะ เพื่อนๆก็สบายดีกันหมดทุกคนแม่นบ่คะ ดูแลสุขภาพด้วยค่ะเด้อก็มีแต่ว่าดูแลสุขภาพเนาะค่ะเนาะ เป็นหั้นเป็นนี้ก็ต้องใส่ใจตัวเองค่ะ หมดไปแล้วอีกหนึ่งถ้วยค่ะของวันนี้เนาะค่ะเนาะ Tutaphafanก็ขอบคุณอัน เพื่อนๆเนาะค่ะเนาะทุกคนทุกบ้านว่างั้นเถอะไปที่เข้ามาทักทายกัน อันเออมีแต่ความสุขเนาะค่ะเนาะสุขภาพแข็งแรงอันดับหนึ่งค่ะ อันจิตใจสบายๆแฮปปี้เนาะค่ะเนาะแล้วก็พบกันคลิปต่อไปเด้อจ้ะเด้อสวัสดีค่ะ